ตอนที่สามร้อยสิบห้าหลอกลวงกลายเป็นความจริงไอ เด็กหนุ่มเป็นคนเดียวในหมู่ผู้บ่มเพาะจำนวนนับไม่ถ้วนของอาณาจักรโรจวะก่อนที่จะรับรู้กงล้อชีวิตได้มันไม่มีใครสนใจหรอกว่าเขาจะแซ่อะไร ตอนนี้คนที่บอกว่าเป็นคนของราชวงศ์ได้เชิญเขาเข้าร่วมตระกูลราชวงศ์ของอาณาจักร มันทำให้เขาตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออก ข้าเป็นแค่คนธรรมดาระดับการบ่มเพาะไม่ได้สูงส่งอะไรมากคิดไม่ถึงจริงๆเลยว่าวันหนึ่งจะได้รับการชื่นชมจากราชวงศ์ได้ผังหลงไม่คิดไม่ฝันเลยว่าราชวงศ์จะเชิญให้เขาเข้าร่วมวงตระกูล อาณาจักรโจนั้นก่อตั้งมาห้าร้อยปีแล้วเวลาที่นานแบบนี้ทำให้ผู้คนมากมายรู้สึกว่าได้กลายเป็นคนของอาณาจักรโรจวะ ในใจของผู้คนมากมายล้วนคิดว่ากองกำลังอื่นกับกองกำลังของราชวงศ์โจนั้นแตกต่างกันกองกำลังของราชวงศ์โจให้ความรู้สึกที่ไม่ธรรมดา พรสวรรค์ของผังหลงนั้นไม่ได้โดดเด่นอะไรหลังจากที่บ่มเพาะมาได้สิบสองปีเขาก็ขึ้นมาถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่หกหลังจากที่ได้ฟังการสอนจากจางอยู่เขาก็ทะลวงผ่านขึ้นไปยังขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เจ็ดได้หากไม่มีเรื่องที่เหนือความคาดหมายชั่วชีวิตนี้เขาคงก้าวไปถึงแค่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าหรือถ้าโชคดีก็อาจจะทะลวงขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้แต่สำหรับโลกแห่งการบ่มเพาะแล้วขอบเขตว่าส่วนก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำอยู่ดี ตอนนี้โอกาสที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาได้ปรากฏขึ้นมาตรงหน้า ข้าเต็มใจผังหลงมองไปที่โจถิงด้วยสีหน้าตื่นเต้นเขาไม่รู้เลยว่าการที่รับรู้กงล้อชีวิตได้นั้นมันมีความหมายยังไง เขาอดกลั้นความตื่นเต้นที่มีในใจและพูดออกมาด้วยความเคารพผู้อาวุโสข้าเต็มใจจะเข้าร่วมกับราชวงศ์โจว สำหรับคนทั่วไปแล้วการได้เข้าร่วมกับราชวงศ์นั่นคือการก้าวกระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้าผังหลงรู้สึกเช่นนั้น ดีโจถิงพอใจเป็นอย่างมากคนแรกที่รับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตคืออัจฉริยะและถูกเขาดึงตัวเข้าพวกเขาจะไม่ดีใจได้ยังไงน้องชายข้ารับปากว่าเจ้าจะไม่รู้สึกผิดกับการตัดสินใจในวันนี้ ข้าเป็นตัวแทนของราชวงศ์ราชวงศ์จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยในการบ่มเพาะของเจ้าทั้งทรัพยากรที่ต้องใช้ในการบ่มเพาะและที่พักรวมไปถึงคนที่เจ้ารักและแม้แต่ครอบครัวของเจ้าด้วย คนอื่นๆไม่รู้ว่ากงล้อชีวิตนี้มีความหมายยังไงแล้วโจถิงรู้ได้ยังไง สำหรับอัจฉริยะคนแรกที่รับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตมันคุ้มค่าที่ราชวงศ์จะทดสอบ ผู้คนโดยรอบแสดงสีหน้าสงสัยออกมาแต่โจถิงกลับไม่สนใจในความเห็นของเขาแล้วยิ่งคนรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีต่อตัวเขาและราชวงศ์ ทางที่ดีที่สุดคือไม่มีคนรู้เลย แต่โจถิงเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่นานคงกระจายไปทั่วแน่ๆสิ่งสำคัญคือเวลา ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือการดึงคนแบบนั้นเข้าร่วมราชวงศ์และผูกมัดพวกนั้นเอาไว้กับราชวงศ์ให้ได้ ตอนที่พวกเขารู้ตัวราชวงศ์จะได้มีสิทธิ์เหนือกว่า ผลก็คือไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ทุกคนที่ได้ยินคำพูดของโจถิงต่างก็มองไปที่ผังหลงด้วยสายตาอิจฉาการเข้าร่วมกับราชวงศ์ใช่ว่าคนธรรมดาจะทำได้ ยิ่งไปกว่านั้นโจถิงก็ได้รับปากต่อหน้าทุกคนแล้วบอกได้ว่าจากวันนี้เป็นต้นไปโชคชะตาของผังหลงได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแม้แต่คนที่เขารักและครอบครัวก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วย ช่างเป็นคนที่โชคดีทุกคนมองไปที่ผังหลงและอยากไปแทนที่อีกฝ่าย ในหมู่ผู้คนชายวัยกลางคนอายุประมาณห้าสิบปีได้ถามขึ้นมาด้วยความคาดหวังผู้อาวุโสข้าอยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงพรสวรรค์ก็ไม่เลวนักข้าขอถามผู้อาวุโสที่ข้าสามารถเข้าร่วมกับราชวงศ์ได้ด้วยหรือไม่ ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงหากมองไปทั่วทั้งเขตตงโจวแล้วชายวัยกลางคนผู้นี้นับได้ว่าเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสูงคนหนึ่งด้วยขอบเขตของเขาเขาอย่าอมได้รับความเคารพจากผู้คนนับไม่ถ้วนในเขตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขตจ้านเจียงเหอตงและที่อื่นๆเขาก็มีฐานะที่สูงในระดับหนึ่งแต่เมื่ออยู่ต่อหน้ายักษ์ใหญ่อย่างราชวงศ์แล้วขอบเขตว่าส่วนขั้น สูงไม่นับว่าเป็นอะไรได้ถ้าหากราชวงศ์ดูแลพวกเขามาตั้งแต่ต้นพวกเขาจะภักดีต่อราชวงศ์อย่างมากแต่คนแบบชายคนนี้ยากที่ราชวงศ์จะสนใจ ชายวัยกลางคนไม่คิดจะเข้าร่วมกับราชวงศ์ตั้งแต่แรกแต่เมื่อเห็นว่าผังหลงถูกเชิญเขาก็มีหวังขึ้นมาจะบอกว่าคนที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงไม่ได้ดีไปกว่าเด็กน้อยที่อยู่ขอบเขตฉีส่วนได้ยังไง เขายิ้มและมองไปที่โจถิงด้วยสีหน้ามั่นใจแต่ต่อมาคำพูดของโจถิงกลับทำให้เขาตะลึงขอบคุณที่ขอเข้าร่วมกับราชวงศ์แต่ทรัพยากรของราชวงศ์นั้นมีจำกัด ตอนนี้ข้าไม่ได้สนใจใครหากต้องการใครอื่นในอนาคตข้าจะให้โอกาสกับเจ้าเขาปฏิเสธออกมาแต่ก็ไว้หน้าอีกฝ่ายอยู่ ผู้อาวุโสข้ารับไม่ได้ทำไมข้าเข้าไม่ได้แต่เขาเข้าได้ ชายวัยกลางคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากเมื่อครู่ตอนนี้กลับกลายเป็นอับอายต่อหน้าผู้คนไปทั่วในใจของเขารู้สึกเก้อเขินและไม่พอใจต่อราชวงศ์อาศัยอะไรเด็กน้อยขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เจ็ดคนหนึ่งอาศัยอะไรกันได้เข้าร่วมกับราชวงศ์แต่เขากลับทำเข้าร่วมไม่ได้ ทรัพยากรของราชวงศ์มีจำกัดงั้นหรือ มันต้องใช้เวลานานกว่าหรือไงกับการบ่มเพาะคนที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนหากเทียบกับคนที่อยู่ขอบเขตฉีส่วน เหตุผลของโจถิงนั้นชัดแล้วว่าชายวัยกลางคนไม่เชื่อแต่โจถิงเป็นใครกัน เขาคือสัตว์ประหลาดขอบเขตหลิงซวนที่อยู่มาถึงแปดร้อยปี เขาใช้เหตุผลในการปฏิเสธเพื่อไว้หน้าชายวัยกลางคน แต่อีกฝ่ายได้คืบอยากจะเอาศอกงั้นหรือ